สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พ่อลูกพาเที่ยว ก็ได้พามาเที่ยวที่ลาวใต้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่บ้านนากระสังนะครับ บ้านนากระสังนี้ตั้งอยู่ที่เมืองโขง แขวงจำปาสักสปปลาวนะครับ วันนี้ว่าจะข้ามไปที่ดอนเดชดอนคอนนะครับแต่ว่ามาถึงนี่ประมาณบ่ายสามครึ่งแล้วนะครับ
ที่เห็นตรงข้ามแล้วเนาะนากระสังลูก เออตรงที่เรานากระสังตรงข้ามก็คือดอน
พอดีเขาแนะนำว่าถ้าไปก็จะต้องรีบไปรีบกลับ
ดอนเดชดอนคอน
ไม่สามารถที่จะชมน้ำตก
เออ
นานได้หรือไปที่หางคอนนะครับ เขาจึงแนะนำให้มาในวันต่อไป แล้วก็ให้มาในช่วงสักบ่ายโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ จะได้ไม่รีบเร่ง
แม่ต้อยแม่ข้ามแฟนแม่ต้อยก็เลยไม่กล้านะ
วันนี้พวกเราก็เลย ไม่ได้ข้ามไปนะครับ เราก็เลยว่าจะเป็นโอกาสหน้านะครับ ถึงจะกลับมาสำหรับบ้านนากระสังนี้นะครับ ก็เป็นท่าเรือที่จะข้ามไปดอนเดชและดอนคอนนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีเรือประมง และก็เรือนักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงเรือชาวบ้านนะครับ ที่อาศัยอยู่ตามเกาะตามดอนต่างๆ
ไม่ทัน
ในเขตมหานาที สี่พัน ดอนนี้ มาที่บ้านนากระสังนะครับ เพื่อมาซื้อข้าวของซื้ออาหาร หรือสิ่งจำเป็นกลับไปนะครับ ซึ่ง
ไปไหม
ที่ลาวใต้นี้จะมีเกาะแก่งอยู่มากมายนะครับ
ถ้าไปเราจะไปกันสองคน ไม่ใช่หนีสี่ที่จะ
จนเป็นชื่อมาของมหานาที สี่พัน ดอน แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนหรือราษฎรเนี่ยอาศัยอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งตามเกาะแก่งนี้ก็เรียกว่ามีทั้งวัดทั้งบ้านทั้งโรงเรียนนะครับ ทั้งอนามัยนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับผม และที่ท่าเรือนี้นะครับ จึงเต็มไปด้วยเรือนานาชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือประมง เรือสำหรับบริการนักท่องเที่ยว ข้ามไปกับระหว่างดอนเดชดอนคอน รวมทั้งเรือของชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปที่มาตลาดหรือมาธุระที่นากระสังนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะต้องใช้เรือสัญจรไปมาระหว่างเกาะต่างๆ เนื่องจากยังไม่มีสะพานข้ามนะครับผม วันนี้เราจึงพาเพื่อนๆมาชมที่นากระสังนะครับผม ไม่เอา คนเดียวนี่แหละ คนเดียวแสนหกผมถามหน่อยดิ โอ้ต้องมาตะเวน เราว่าคันจะไปแค่น้ำตกลีผีนี่ได้ฟ้าวไป เดี๋ยว อะไร
หาเจ้าซื่อๆหาเจ้าซื่อ
ฮะ บ่ โอ้ ทำไม ทั้งลูกทั้งเมียมันไม่ใจเลยวะ อ๋อ สิยัง เดี๋ยวเขาจัดทัวร์มาสุดหน้าจั่งสิมานำเขา เพื่อข้ามไป
ง่วงข้อยอยากนอนสิหลับแล้ว โยกโยกเขาบอกว่า เจ้าจะพาไปข้อยมาครั้งสุดท้ายแล้วลาวใต้ ไปก็ลาวเหนือพู้นข้อยจั่งสิไป ไป ไปหลวง หลวงพระบาง วังเวียงเจ้า เจ้า เจ้าสิไปบ่
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ ตอนสายๆนะครับ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มา เดิน ถ่ายรูปเก็บ บรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ สักประมาณสักเก้าโมงนะครับ เราก็จะเดินทางออกจากที่นี่นะครับ เพื่อมุ่งหน้า ขึ้นสู่ปากเซนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวปราสาทวัดภูก่อนที่เย็นๆนะครับ เราจะข้าม ด่านกลับอุบลราชธานีต่อไปนะครับ ที่ที่เราอยู่นี้นะครับก็คือ ปอนอารีนานะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ เรียกว่าระดับห้าดาวของเมืองโขงเลยนะครับ เป็นโรงแรมที่ใหญ่สุดแล้วก็ ทันสมัยสุดในเมืองโขงนะครับ แล้วก็ราคาแพงสุดด้วยนะครับ ถ้าเป็นห้อง เตียงเดี่ยวนะครับ นอนได้สองคนอย่างนี้ก็จะอยู่ที่พันห้า ถ้าเป็นห้องครอบครัวก็จะอยู่ที่พันแปดนะครับ แต่ถ้าสมาชิก เกินสามคนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับผม นี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับผม ฝั่งที่เห็นนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับผม ตรงที่ผมชี้นั่นจะเป็นไปทางใต้นะครับ จะไหลลงไปสู่กัมพูชานะครับผม นี่คือรอบๆนะครับ อันนี้คือสระว่ายน้ำนะครับผม เป็นสระแรก สระนี้จะจะตื้นกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาสระที่สองนะครับ ก็จะมีที่สำหรับนอนนะครับ นอน นอนพักผ่อน แล้วก็หรือเล่นน้ำเสร็จนะครับผม นี่ก็จะเป็น สระ ว่ายน้ำที่สองนะครับ อันนี้ความลึกก็จะอยู่ที่เมตรสี่สิบเซนนะครับ เรียกว่าเด็กก็เล่นได้ เด็กตัวก็เล่นได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับที่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อยู่ข้างๆปอนอารีนาผมไม่มั่นใจว่าเป็นปอนอารีนาเหมือนกันไหมหรือว่าอีกโรงแรมหนึ่งแต่ว่าอยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้คือเป็นบริเวณที่ผมพักนะครับ ห้องผมพักเนี่ยคือคือห้องนี้นะครับ ห้องสี่สี่สี่นะครับผม ก็ เป็นโรงแรมที่ใหญ่และทันสมัยสุดในเมืองโขงนะครับ เป็นโรงแรมครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ เป็นโรงแรมครึ่งไม้ครึ่งปูน นี่ก็คือ จุดนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงอีกนะครับ เป็นแม่น้ำโขง สวัสดีเมืองโขง แขวงจำปาสักนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะเดินทาง เจอกันที่ปราสาทวัดภูนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สายน้ำสวยงาม